อนุตตรังอภิสัมโพธิงสัมพุชิตวานตถาคโต พระ ตถาคตเจ้าได้ตรัสรู้ซึ่งพระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณแล้ว ปะทมังยังอาเทเส สีธรรมจักกัง อนุตตรัง สัมมาเทวะปวัตเตนโต โลเกอปติวันติยัง เมื่อจะทรงประกาศธรรมที่ใครๆยังมิได้ให้เป็นไปแล้วในโลก ให้เป็นไปโดยชอบแท้ ได้ทรงแสดงซึ่งพระอนุตตรธรรมจักรใดก่อน ยันทางคาตาอุโภอันตาปฏิปติจมาชิมา จตุสวาลิยาสัจเจสุวิสุทธังญาณทัสสนัง คือว่าพระองค์ตรัสรู้ซึ่งที่สุดสองประการและข้อปฏิบัติอันเป็นกลาง และปัญญารู้เห็นในอริยสัจทั้งสี่ของพระองค์หมดจดแล้วในธรรมจักรใด เทสิตังธรรมราเชนะสัมมาสัมโพธิกิตนัง นาเมนวิสุตังสุตังธรรมจักกัปปวัตตนัง เวยากรณาปาเทนะสังคีตันตัมพนามาเส เรา ทั้งหลายจงสวดธรรมจากนั้น ที่พระองค์ผู้ธรรมราชาทรงแสดงแล้ว ปรากฏโดยชื่อว่าธรรมจักกัปปวัตตนสูตรเป็นสูตรประกาศพระสัมมาสัมโพธิญาณอันพระสังคีติกาจารย์ร้อยกองไว้โดยบาลีไวยากรณ์เถิด
เอวัมเมสุตัง ข้าพระเจ้าได้ฟังมาแล้วดังนี้ เอกังสมยังภควา สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้า ภาราณสียังวิหารติสิปตเนมิกทาเย ส เด็จประทับอยู่ที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวันใกล้เมืองพาราณสี ตาตระโคภควาปัญจวัคคีเยภิกขุอามันเตสี ในการนั้นแลพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสเตือนพระภิกษุปัญจวัคคีย์ให้ตั้งใจฟังภาษิตนี้ว่าทเวเมภิกขเวอันตา ดูก่อนภิกษุทั้งหลายที่สุดสองอย่างเหล่านี้ปาปจิเตนะนาเสวิตาภา อันบรรพชิตไม่ควรเสพโยจายังกาเมสุกามสุขาลิกานุโยโค คือการประกอบตนให้พัวพันด้วยกามในการทั้งหลายนี้ได้ ทิโน เป็นธรรมเลวขโม เป็นเหตุให้ตั้งบ้านเรือนโป ตุจนิโก เป็นของคนผู้มีกิเลสนะ อนาริโย ไม่ใช่ของคนไปจากข้าศึกคือกิเลสอนาตสันหิโต ไม่ประกอบด้วยประโยชน์อย่างหนึ่งโยจายังอัตตกิลมัฏฐานุโยโค คือการประกอบด้วยความเหน็ดเหนื่อยแก่ตนเปล่านี้ได้ ทุกคน ให้เกิดทุกข์แก่ผู้ประกอบอนาริโย ไม่ทำผู้ประกอบให้ไปจากข้าศึกคือกิเลสอนัตตสันหิโต ไม่ประกอบด้วยประโยชน์อย่างหนึ่งเอเตเตภิกขเวอุโภนเตนุปคามมัชฌิมาปฏิปทา ดูก่อนภิกษุทั้งหลายข้อปฏิบัติอันเป็นกลางไม่เข้าไปใกล้ที่สุดสองอย่างนั้นนั้นตถาคเตนะภิสัมพุทธา อันตถาคตได้ตรัสรู้แล้วด้วยปัญญายิ่งจากกุกรณียานะกรณี กระทำดวงตาคือกระทำญาณเครื่องรู้ อุปสมายาภิญญายาสัมโพธายานิพพานายาสังวัตติ ย่อมเป็นไปเพื่อความเข้าไปสงบระงับเพื่อความรู้ยิ่งเพื่อความรู้ดีเพื่อความดับกาตมาจะสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทา ดูก่อนภิกษุทั้งหลายก็ข้อปฏิบัติซึ่งเป็นกลางนั้นเหล่าไหน ตถาคเตนะภิสัมพุทธา ที่ตถาคตได้ตรัสรู้แล้วด้วยปัญญาอันยิ่ง จากกุกรณียานะกรณี กระทำดวงตาคือกระทำญาณเครื่องรู้ อุปสมายาอภิญญายาสัมโพธายานิพพานายาสังวัตติ ย่อมเป็นไปเพื่อความเข้าไปสงบระงับเพื่อความรู้ยิ่งเพื่อความรู้ดีเพื่อความดับอายะเมวะอริโยอัตถังคิโกมัคโค ทางมีองค์แปดเครื่องไปจากข้าศึกคือกิเลสนี้เองเสยติทาง ได้แก่สิ่งเหล่านี้คือสัมมาทิฏฐิ ปัญญาเห็นชอบสัมมาสังกัปโป ความดำริชอบสัมมาวาจา วาจาชอบสัมมากัมมันโต การงานชอบสัมมาชีโว ความเลี้ยงชีวิตชอบสัมมาวายาโม ความเพียรชอบสัมมาสติ ความระลึกชอบสัมมาสมาธิ ความตั้งจิตชอบอายังโคตาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทา ดูก่อนภิกษุทั้งหลายอันนี้แหละข้อปฏิบัตินั้นเป็นกลางตถาคเตนะภิสัมพุทธา ที่ตถาคตได้ตรัสรู้แล้วด้วยปัญญาอันยิ่งจากกุกรณียานะกรณี กระทำดวงตาคือกระทำญาณเครื่องรู้ อุปสมายาอภิญญายาสัมโพธายานิพพานายาสังวัตติ ย่อมเป็นไปเพื่อความเข้าไปสงบระงับเพื่อความรู้ยิ่งเพื่อความรู้ดีเพื่อความดับอิทังโคปนภิกขเวทุกขังอริยสัจจัง ดูก่อนภิกษุทั้งหลายก็ข้อนี้แหละของจริงแห่งอริยบุคคลคือทุกข์ชาติปิทุกขา แม้ความเกิดก็เป็นทุกข์ชราปิทุกขา แม้ความแก่ก็เป็นทุกข์มรณะปิทุกขังแม้ความตายก็เเป็นทุกข์โสกปริเทวทุกขโทมนัสสุปายาสาปิทุกขา แม้ความโศกความร่ำไรรำพัน ความไม่สบายกายความไม่สบายใจ ความคับแค้นใจก็เป็นทุกข์อาปิเยสัมปโยโคทุกโข ความประสบกับสิ่งไม่เป็นที่รักที่พอใจก็เป็นทุกข์ปิเยวิปโยโคทุกโข ความพลัดพรากจากสิ่งที่เป็นที่รักที่พอใจก็เป็นทุกข์ยามปิจังนลปฏิตังปิทุกขังมีความปรารถนาสิ่งใด ไม่ได้สิ่งนั้นนั้นก็เป็นทุกข์สังกิเตนะปัญจุปาทานขันธาทุกขา ว่าโดยย่ออุปาทานขันธ์ทั้งห้าเป็นตัวทุกข์อิทังโคปนะภิกขเวทุกขสมุทโยอริยสัจจัง ดูก่อนภิกษุทั้งหลายก็นี้แหละความจริงแห่งอริยบุคคลคือเหตุให้ทุกข์เกิดขึ้นยายังตัณหา ความทะยานอยากนี้ได้ โปโนภวิกา ทำความเกิดอีกนานที่ราคะสหคตา เป็นไปกับความกำหนัดด้วยอำนาจความเพลินตาตราตาตราพินันทินี เพลินยิ่งในอารมณ์นั้นๆสยติทาง ได้แก่สิ่งเหล่านี้กามตัณหา ความทะยานอยากในอารมณ์ที่ใคร ภวตัณหา ความทะยานอยากในความมีมันเป็นวิภวตัณหา ความทะยานอยากในความไม่มีไม่เป็น อิตังโคปนะภิกขเวทุกขนิโรโทอริยสัจจัง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็นี้แหละความจริงแห่งอริยบุคคลคือความดับทุกข์โยตัสสะเยวตัณหายาเสสวิราคนิโรโท ความดับโดยไม่ติดย่อมอยู่ได้โดยไม่เหลือแห่งตัณหานั้นนั่นแหละได้ จาโค ความสละตัณหานั้นปฏินิสโค ความวางตัณหานั้นมุตติ ความปล่อยตัณหานั้น อนาลโย ความไม่ พันแห่งตัณหานั้นอิทังโคปนะภิกขเวทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจัง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็ข้อนี้แหละความจริงแห่งอริยบุคคลคือข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์อายะเมวะอริโยอัฏฐังคิโกมัคโค ทางมีองค์แปดเครื่องไปจากข้าศึกคือกิเลสนี้เองสายติทางได้แก่สิ่งเหล่านี้คือสัมมาทิฏฐิ ปัญญาเห็นชอบสัมมาสังกัปโป ความดำริชอบสัมมาวาจา วาจาชอบสัมมากัมมันโต การงานชอบสัมมาอาชีโว ความเลี้ยงชีวิตชอบสัมมาวายาโม ความเพียรชอบสัมมาสติ ความระลึกชอบสัมมาสมาธิ ความตั้งจิตชอบอิทังทุกขังอริยสัจจันติเมภิกขเว ปุเพอนันุสุเตสุธัมเมสุ จักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายจักษุได้เกิดขึ้นแล้วญาณได้เกิดขึ้นแล้วปัญญาได้เกิดขึ้นแล้ววิทยาได้เกิดขึ้นแล้วแสงสว่างได้เกิดขึ้นแล้วแก่เรา ในธรรมทั้งหลายที่เราไม่ได้เคยฟังแล้วในกาลก่อนว่า นี่ทุกอริยสัจตังโคปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริญญายันติเมภิกขเว ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็ทุกอริยสัจนี้นั่นแหละควรกำหนดรู้ด้วยปัญญา ตังโคปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริญญาตันติเมภิกขเว ดูก่อนภิกษุทั้งหลายก็ทุกอริยสัจนี้นั่นแหละอันเราได้กำหนดรู้แล้วอิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจันติเมภิกขเว ปุเพอนันุสุเตสุธัมเมสุ จักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายจักษุได้เกิดขึ้นแล้วญาณได้เกิดขึ้นแล้วปัญญาขึ้นแล้ววิทยาได้เกิดขึ้นแล้ว